ดอนขี้เหล็ก
ถ้าฤดูหนาวก็ดีนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับท่านนายกเจียที่นั่น นายกเทศมนตรีตำบลพะวงขอบพระคุณพี่น้องไปนอกเหนือจากนั้น วัด ไม่รวมรางวัลนะครับอันนี้เป็นเงินอัดฉีดครับเงินอัดฉีดส่วนตัว ครับคนจะขนาดไหนครับ ไม่อยู่ไม่เป็นไรครับ โอ้จัดไม่โอ้ สุดไม่เลยโอ้โห super save เลยครับ โอ้ลูกนี้ super save เลยครับ เอาละครับ ตัดหลังไปนิดนึง หมายเลข10โยนไปครับผู้เล่นหมายเลขเกี่ยวไม่อยู่แล้ว เอาละครับยังได้อยู่ไปแล้วแต่แล้วผู้เล่นหมายเลข10 18บอลละคำ ให้บอลมาทางด้านซ้าย สั้นไปแล้วครับเอาแล้วครับ18แย่งกับ10ผู้เล่นหมายเลข12 2ไป9
ไม่งูมั่ง
ดอนขี้เหล็ก
ว่ามีติดกาวก็เลยไป
บวกบอลละครับ 12โยนยาวจากบอลลงพื้นแหม่บริษัทไม่อยู่ครับ หมายเลข2เอาละครับเกี่ยวบอลลงพื้นได้ครับ โอ้โหมาหน้าประตู
เขา ก็ถึงบ้าน
ตายหุ้งไม่เลยทีมเรา
ดอนขี้เหล็ก หลุดมาแล้วนะ14 14โอ้
แต่พี่มึงทำสู้เลย นะ
ประตูที่2นี่ได้จาก
เบอร์จาเล่มันอยู่ดอนขี้เหล็ก
รัชชานนท์ สายสงัดครับผู้เล่นหมายเลข18เอาละครับดูกันต่อครับ18ส่งต่อเข้ามาครับบ้านดอนขี้เหล็ก หมายเลข10 หมายเลข4ที่ทำ13ส่งให้ทางด้านหมายเลข15ของ ทางด้านดอน ติดเตะโดนอีกแล้วเอาละครับขึ้นครับ ยก11ไปอ้าว ติดกำแพงครับตรงนี้เตะ ผลอันตรายมาก่อนเป็นบอลทุ่มของ เชียร์นะครับ เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่เรามีให้กันและกันนะครับท่านนายกเจือกิมอันนายกเทศมนตรีตำบลพะวงขอขอบคุณทุกคนนะครับนักฟุตบอลด้วยกองเชียร์ด้วยครับ ขอบคุณมาก
กับ13มันอยู่ด้วยกัน
หมายเลข 9วรพงศ์สุราตโอส่งมา คู่ชิงที่ 14:30 น.หมู่ที่6บ้านบ่อระกำโยนยาวมาทางด้านหมายเลข11 คืนหลังมา
อยากรู้นำมากัน
ส่งเข้ากลางครับหมายเลข2
อยากรู้นำมากัน
บอลกรรม
วิ่งว่าหล่นบุญ
บอลกรรม12นี่ปัญจพลเพชรรัตน์ เอาละครับตอนนี้บ่อละกรรมกองยาวมาแล้วครับ กองเชียร์ก็สนุกสนานกันไปครับยังไม่เครียดนะครับ เอาละครับออกมาทางด้านซ้ายไม่ล้ำนะครับ ผู้รักษาประตูตัดสินใจลูกนี้ ยินดีกับน้องๆนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านล้านประกายครับ77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับจักรยานขาไถ อันดับที่ 5 ไม่ธรรมดาเลยครับ ได้อันดับที่ 5 และขอบคุณพี่น้องกองเชียร์ที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ผ่าน Facebook
มึงล้างดูนั่น ฮะ มึงล้างก็ไปไหน
ล้ำหน้า
ตั๊กแตนชลดาครับโอ้โห คนเยอะ พะวงเกมโอ้โห คนเยอะ ออสโฟเอสโอ้โห3 ล้านกว่าเลย คนเยอะ อ้าวอ้าวอ้าวลูเซ่ ยิงลูกนี้ บอละกรรมครับสู้ต่อไปครับบอละกรรม ดอนขี้เหล็กสู้สู้บอละกรรมสู้สู้ เอาละครับ แรกนะครับ ผลปรากฏว่าครึ่งแรกจบครึ่งแรกครับ